ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาวันนี้ เอาเจ้าใหญ่มา ขุดนะครับเป็นดินแข็งดินพลานโอ้ ขุดยากครับโอ้ลมแห้งขอโทษขออภัยด้วยชาว YouTube ว่า ดินแข็งครับพวกกากพวกกาก ดินส่วนนี้เป็น พลานตับนะครับ เขาแก่ไม่โคนี่โอ้ยไม่ชอบเท่าไหร่เปลืองน้ำมันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหจกนามศรีรุ่งเรืองครับช่องน้องใหม่ครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเราเอา ว่า เสียงดังพวกพวกพวกโอ้ ดินแข็งครับ ถ้า ทำแรงนี่ออกแสงเลย สายเฮนรินี่โอ้ยแตกแล้วนะ แตกสองเซนแล้ว เพราะว่ามันดินแข็งครับถ้าฝืนก็ ไฮดรอลิกแตก เป็นพลานครับ โอ้ แต่ถ้าเป็นดินอย่างนี้ถูกน้ำเนี่ยหน้าฝนจะขุด น่าจะขุดง่าย แล้วดินทรายก็ไม่ต้องรดน้ำ ช่วงนี้ทำยาก โอ้ เอาซุปเปอร์ป๊อปป๊อปปี้เอา ออกได้จวดจาดเอา บริเวณนี้ครับ ขุดลงลึกไม่ได้ครับมันเป็นพลาน เจาะเป็นหลุมเป็นหลุมไว้นี่เจาะไม่ลงครับ ถ้าใช้เปปเปอร์หรือ แยกนี่สบาย แต่มันก็มาขุดดินถมดินเนาะมันก็ถ้ารุ่นนั้นก็ จะเปลืองน้ำมันเยอะครับ ครับขอบคุณชาว YouTube ชาว เอฟ ซี เป็นกำลังใจลำลำรวยๆสุขุสุขคนเด้อครับ ครับสวัสดีครับผมเป็นกำลังใจให้ครับลำลำรวยๆสุขุสุขคน